ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการ บันทึกรายการค้านะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมค่ะ เป็นการบันทึกใบเสร็จรับเงินค่าบริการเป็นเงินสดนะคะ แล้วก็จะบันทึก ใบภาษีหักณที่จ่ายที่ถูกลูกค้าหักไว้นะคะ โดยวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ จะรับชำระ เงินนะคะ จากบริษัทมอโต้ สำหรับใบส่งของใบแจ้งหนี้นะคะ รับเป็นเงินสดนะคะ โดยเริ่มแรกค่ะ จะเข้าตรงที่ระบบลูกหนี้แล้วก็วิเคราะห์หนี้นะคะ กด Workflow ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะกดใบเสร็จบริการนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะกดโอเคค่ะ แล้วก็กด เอฟ สาม นะคะ เพื่อเพิ่มค่ะ จากนั้นนะคะก็กดตรงเลขที่นะคะ เป็นเลขศูนย์หกตัวค่ะ แล้วกดเลขหนึ่งนะคะ กด Enter ค่ะ เลขที่อ้างอิงนะคะ ก็เป็น อาร์ วี ค่ะ ศูนย์สามตัวค่ะ แล้วก็กดหนึ่งแล้วก็ slash ศูนย์หกตัวค่ะ แล้วก็กดหนึ่งนะคะ กด Enter ค่ะ เลขที่เอกสารวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนหนึ่ง ปีห้าแปดนะคะ ลูกค้านะคะ กดจุดแล้วก็ Enter ได้เลยค่ะ เป็นบริษัท มอโต้นะคะ สี่สอง ค่ะ ซี สอง นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะก็มาตรงที่รายการ Invoice เลยนะคะ แท็บเนี่ย ก็จะกดจุดแล้วก็ Enter นะคะ เพื่อเลือกเป็น เอส วี คือใบส่งของใบแจ้งหนี้นะคะ งานบริการ แวต ไม่ถึงกำหนดนะคะ กด Enter ค่ะ ค่ะ เล่มที่นะคะ เราก็สามารถกดจุดแล้วก็ Enter ได้เลยค่ะ ก็คือรายได้ค่าบริการเงินเชื่อนะคะ แล้วก็ เลขที่ค่ะ กดจุดแล้วก็ Enter นะคะ ค่ะ ก็จะขึ้นรายการให้นะคะ กด Enter ค่ะ ค่ะ ก็จะขึ้นมาจนถึงวันครบกำหนดนะคะจำนวนเงินก็คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ค่ะ ค่าชำระก็คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ยอดที่ต้องชำระก็คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการบันทึกใบภาษีหักหน้าที่จ่ายที่ลูกค้าหักไว้นะคะ โดยเราจะมาตรงที่บันทึกภาษีหักหน้าที่จ่ายตัว N นะคะ เราสามารถกดจุดแล้วก็ Enter ได้เลยค่ะ ค่ะ ก็จะขึ้นให้นะคะ เราจะเอาเป็นประเภท ดับเบิลยู แอล นะคะ คือใบภาษีหักหน้าที่จ่าย บริษัทถูกหัก ไม่นำส่งแต่ไว้ตรวจสอบรายการนะคะ เอกสารภายในนะคะ ก็จะเป็นรหัส ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ เลขที่นะคะ จะเป็น ศูนย์หก ตัวค่ะ แล้วก็ สอง นะคะ กด Enter ค่ะ เลขที่อ้างอิงนะคะ เป็น สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ วันที่จ่ายก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ วันที่ยื่นภาษีก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือเป็นบริษัทมอโต้มอเตอร์จำกัดนะคะ ค่ะ ต่อไปมาที่เลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะคะ ก็จะเป็นอย่างที่ปรากฏขึ้นนะคะ โดยจะเหมือนกับเลขประจำตัวประชาชนนะคะ เราก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะคะ เป็นเลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะคะ เลขประจำตัวไม่ต้องนะคะ ต่อไปเงื่อนไขการหักภาษีนะคะ เป็นหนึ่งค่ะ หักหน้าที่จ่ายตามมาตราหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็จะขึ้นให้เป็นมาตราสามตัวนะคะ ก็ยื่นภาษีเป็นเดือนหนึ่งนะคะ ปีห้าแปด ลำดับรายงานภาษีนะคะ ก็เป็น ศูนย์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 สอง ค่ะ ค่ะ ประเภทเงินได้นะคะ ก็คือค่าบริการค่ะค่ะ จำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ อัตราภาษีก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะค่ะ มูลค่านะคะ ก็จะเป็น สามร้อย บาทค่ะ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วให้กด เอฟ สิบ Save ค่ะ ค่ะ ก็จะขึ้นรายการขึ้นมาให้นะคะ ค่ะ ก็จะเป็นยอดก่อนแวตนะคะ หนึ่งหมื่น บาท มูลค่าแวตอีก เจ็ดร้อย บาทนะคะ เป็นยอดตัดชำระก็คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาทนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ จะมีการหักภาษี สามร้อย บาทนะคะ ยอดสุทธิก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทค่ะ บันทึกรายการเสร็จแล้วให้กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ค่ะ ก็จะมีเดบิตนะคะ คือเงินสด หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทนะคะ แล้วก็ภาษีเงินได้นิติบุคคลถูกหักณที่จ่ายอีก สามร้อย บาทนะคะ แล้วก็เป็นเครดิตลูกหนี้การค้า หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาท แล้วก็เดบิตภาษีขายไม่ถึงกำหนดอีก เจ็ดร้อย บาท แล้วก็เครดิตภาษีขายอีก เจ็ดร้อย ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็ เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ไม่พิมพ์ค่ะ กดออกค่ะ ค่ะ รายการก็จะเพิ่มไว้นะคะ จากนั้นก็กดออกเลยค่ะ ค่ะ มาตรงที่รายการหลักนะคะ